สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family นะครับผมช่วงนี้นะครับผมก็ ควรที่จะ ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับเก็บเนื้อเก็บตัวนะครับผมอยู่ที่บ้านเนาะ พยายามนะครับออกไปข้างนอก นะครับให้น้อยที่สุดนะครับหรือว่าถ้าใครจำเป็นที่ต้องออกทุกวันเนี่ยก็ควรจะหาหาแมสหาหน้ากากอะไรมาใส่ นะครับเพื่อป้องกันตัวเองจากโรคโควิด กันบ้างนะครับก็คงจะเป็น เหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะชินกับมันไปเองนะครับแล้วก็อาจจะ มีภูมิต้านทานกลายเป็นแค่โรคหวัดธรรมดา ก็หวังว่านะครับขอให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับผมคราวนี้นะครับ พี่เอฟนะครับก็อยากจะมี นะครับวิธีการทำรังไข่นะครับผมของไก่เนี่ย มาเล่า สู่กันฟังมันก็ขันเก่งจังเลยเราก็คุยมันก็ขันแข่งนะเออน่าจะเอาไปต่อกับ ต่อกับไก่ในป่านะครับผมเอาไก่ป่าแท้ๆมาเลี้ยงบ้างเนาะนี่คือไก่ต่อนะครับผมก็ไม่รู้จะขันเอาโล่อะไรขันแข่งกับเราเราคุยมันก็ขันแข่งอันนี้เรามาเข้าเรื่องเราเรากันต่อดีกว่านะครับก็คือ นะครับรังไข่เนี่ยนะครับมีผลนะครับต่อการ ได้ผลผลิต ลูกไก่นะครับผลผลิตไก่เนี่ยในฟาร์มเรามากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็แบบนี้นะครับผมคือรังไข่เนี่ย ก็เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับผมสำหรับการที่เราเนี่ยจะทำอาชีพเกษตรนะครับเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงสัตว์ปีกใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดนะครับรังไข่เราเนี่ยมัน มันไม่มีคุณภาพนะครับผมหรือว่าไม่มีประสิทธิภาพมากพอเนี่ยนะครับผลผลิตเราก็จะเกิดขึ้น ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไก่เขาไข่แล้วแต่ไม่มีไข่ไก่เขาอยากจะไข่เนี่ยแต่รัง แต่รังไข่เนี่ยมันไม่พร้อมนะครับอาทิเช่นพอไข่เสร็จแล้วไข่ตากแดดนะครับก็จะทำให้ไข่เนี่ยเน่าได้นะครับหรือว่า ไข่นะครับไก่เข้าไปไข่แล้วนะครับผม ฝนตกนะครับอาทิตย์อย่างหน้าฝนเนี่ยฝนตกนะฮะก็ ทำให้ไข่เน่าได้อีกเช่นกันนะครับผมหรือว่า แม่ไก่กกไข่นะครับแต่ความร้อนนะครับ บรรยากาศนะครับอากาศภายในรังไข่เราเนี่ย นะครับมันอุดอู้หรือว่ามันเก็บความร้อนได้ไว้ดีจังเลยประมาณนี้นะครับก็จะทำให้ไข่เราเน่าอีกเช่นกันนะครับผมแล้วคราวนี้นะครับผมระดับความสูงต่ำนะครับผมความสูงความต่ำเนี่ยก็มีผลนะครับต่อการทำให้เกิดการสูญเสียนะครับจาก จากไข่นะครับจากตัวแม่ไก่เองด้วยนะครับจาก จากศัตรูทางธรรมชาติของไก่เองด้วยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับผมถ้าเกิดเรานะครับเลี้ยงไก่ไว้ในจำนวนเยอะๆนะครับในจำนวนที่มากนะจำนวนเยอะๆบ้านไหนวะ <laughs> บ้านเมืองเก่าแล้ว ถ้าเกิดเราเลี้ยงไก่นะครับในจำนวนที่มากนะครับแต่ บริเวณเราเนี่ย นะครับจำกัดไว้นะครับผมจำกัดบริเวณไว้คือประมาณว่าเลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับผมแต่จำนวนไก่เนี่ยอยู่กันเยอะจนแออัดกันเกินไปนะครับสำหรับแม่ไก่ตัวเมีย นะครับ พอมีไก่เนี่ยถ้าเกิดเราทำรังไข่ไว้ต่ำ อันนี้มาพูดถึงปัญหาเกี่ยวกับตัวไก่เองก่อนนะเราทำรังไข่ไว้ต่ำนะครับแต่เราเลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยในปริมาณในปริมาณแม่ไก่ที่เยอะแต่ละแต่บริเวณมันแคบเนี่ยถ้าเกิดมีตัวที่เข้าไปไข่แล้วนะครับผมและอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเผอิญหันไปเห็น นะครับแล้วปวดท้องไข่พอดีก็จะเข้าไปไข่ซ้ำมันก็จะไข่ซ้อนกันแต่คราวนี้ถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆนะครับ ที่ ที่จับเอาไข่เนี่ย เก็บไข่ทุกวันเพื่อที่จะไปเข้าตู้ฟักอันนี้ก็ไม่เกิดปัญหาครับแต่ถ้าเกิดจะให้แม่ไก่ ฟักไข่เองเนี่ยคราวนี้ปัญหาจะเกิดขึ้นคือ นะครับมันไก่ไข่รวมกันเนี่ยนะครับมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นไก่กิโลนะ ไก่ที่เราเลี้ยงรวมกันนะครับผมแต่คราวนี้ถ้าเกิดเป็นไก่อีกประเภทหนึ่งล่ะนะครับที่เราต้องต้องการรู้พ่อรู้แม่เนี่ยนะฮะก็จะกลายเป็นว่าไข่มันก็จะไข่กันรวมมั่วนะครับผมแล้วคราวนี้ถ้าเกิดเข้าไปซ้อนรังกันบ่อยๆนะครับผมพอถึงจังหวะที่จะจะฟักไข่เนี่ยเขาจะแย่งรังกัน นะครับก็จะเข้าไปเบียดกันทำให้ไข่แตกนะครับ คราวนี้หรือไม่นะครับผมมันก็จะมีตัวที่กินไข่อยู่ นะครับเพราะว่าไก่มันเครียดไงเพราะว่าอยู่ในที่แคบๆเนี่ยพอไก่มันเครียดนะครับพอเห็นปุ๊บอะไรวะก็จะเข้าไปจิกจิกกินคราวนี้ มันก็จะทำให้ตัวอื่นเห็นก็จะเข้ามาลุมลุมถึงกินกันเละเทะหมดคราวนี้ก็จะกลายเป็นนิสัยทำให้ไก่เนี่ยเสียนิสัยในการกินไข่ได้นะครับผมอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดเป็นล้าวกว้างล่ะถ้าล้าวกว้างปัญหาตรงนี้ตัดไปนะครับถ้าเกิดปล่อยกว้างตามธรรมชาติเลยนะปัญหาที่ไก่จะเครียดกินไข่กันเองไม่มีแน่นอนนะครับถ้าเกิดรังไข่มันอยู่ต่ำนะ ก็จะเกิดปัญหาคือหนึ่งตัวตะกรวดครับตัวเงินตัวทองครับตัว นกกาครับตัวตัวสุนัขนี่นะครับไอ้สี่ตัวเนี้ย ตัวสำคัญเลยครับถ้าเกิดว่าไว้ต่ำนะครับไม่พ้นจมูกเขาแน่นะครับตัวตะกรวดเนี่ยก็จะขึ้นได้ประมาณหนึ่งเมตรอยู่แล้วนะครับผมตะเกียกตะกายขึ้นไปเนี่ยตะกรวดตัวเงินตัวทองนะครับหนึ่งเมตรนะครับผม แต่ส่วนนกกาเนี่ย ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ถ้ามันอยู่ต่ำนะแล้วถ้าเกิดมันปิดมิดชิดเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยเห็นแต่ส่วนตัวไอตัวสุนัขเนี่ยโอ้โหตัวดีเลยครับถ้าเกิดอยู่ประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยนะครับสบายอยู่แล้วนะครับหรือติดดินเนี่ยเขากินได้สบายเลยนะก็จะเกิดการสูญเสียได้อีกนะครับผม แล้วคราวนี้ถ้าเกิดเราอยู่ล็อกล่ะล็อก เป็นอยู่อยู่แบบล็อกผสมนะครับล็อกผสมล็อกใครล็อกมันนะครับวางไว้กับพื้นนะครับ ใช้แค่ วงยางนะครับวงล้อรถนะครับแล้วก็รังไข่วางก็ไม่มีปัญหาครับผมเพราะว่าเขาอยู่ในล็อกผสมนะครับผมล็อกใครล็อกมันเนี่ยเขาอยู่ของเขาตัวเดียวนะฮะ ก็จะถ้าเกิดเขาได้กินวิตามินเพียงพอนะครับผมกินอาหารเพียงพอนะครับไม่เครียดนะฮะเขาก็จะไม่กินไข่อยู่แล้วนะครับแล้วก็พยายามหาเปลือกไข่นะครับ บี้ให้แตกละเอียดนะครับแล้วก็ให้เขากินก็หมดปัญหาไปนะอย่าให้เขากินทั้งทั้งเปลือกที่รู้ยังรู้ว่าเป็นรูปทรงไข่นะครับเพราะว่าเขาจะเคยตัวแล้วแต่เข้าไปจิกกินของเขานะเราต้องบี้ให้เละนะครับให้แตกแล้วให้เขากินก็จะหมดปัญหาตรงนี้ไปนะครับก็ถ้าเกิดอยู่ล็อกก็สบายไปนะครับ คราวนี้ นะครับถ้าเกิดอยู่สูงเกินไปล่ะเราทำหนีเลยหนีพวกสุนัขหนีตะกรวดนะครับ หนีตัวเงินตัวทองเงี้ย นะฮะแล้วไว้สูงเลยหัวเนี่ยปัญหามีไหม ปัญหาพวกพวกเกี่ยวกับสัตว์ที่จะมา เป็นศัตรูทางธรรมชาติเนี่ยจะเข้ามากินไม่มีแน่นอนนะครับสบายใจได้เลยนะฮะถ้าเรามีอยู่ในเล้านะครับมีมีอยู่ในเล้าอยู่แล้วนะครับมีหลังคงหลังคา มีประตูปิดเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่ไก่ปล่อยกว้างเนี่ย หมาเข้าไปก็จะไม่ถึงอยู่แล้วถ้าเกิดสูงเลยหัวเรานะหรือว่าสูงอยู่ประมาณระดับศีรษะเนี่ยหมาเข้าไปก็ไม่ถึงนะครับผมตัวตัวเงินตัวทองก็ปีนไม่ได้อยู่แล้วนะครับนกกาก็หมดสิทธิ์เขาไม่เข้าอยู่แล้วถ้าเกิดมีหลังคา มีอะไรมิดชิดแบบนี้แต่ปัญหาคือหนึ่งแม่ไก่เขากระโดดขึ้นไปสูงครับ ถ้าไม่มีที่ให้เขาเกาะก่อนที่จะเข้ารังเนี่ยกระโดดแล้วปึ๊บลงไปในรังเลยเนี่ยไข่แตกแน่นอนครับสองจังหวะที่แม่ไก่ฟักไข่แม่ไก่สัญชาตญาณทุกตัวดุแน่นอนครับปัญหาเกิดคือที่จะเกิดคือเกิดจากตัวเราครับ หนึ่งเราเดินผ่านปุ๊บอาจจะจิกที่ศีรษะจิกหัวอันนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าเกิดมันเจอระดับสายตาพอดีนะฮะจิกมาป้าบตาบอดจบเลยนะครับผมจิกตาจิกใต้ตาจิกหน้าจิกแถวบริเวณหน้าเนี่ยมันอันตรายนะครับ ก็เลยสูงไปก็ไม่ดีนะครับผมอาอาจจะเสียหายเพราะว่าแม่ไก่โดดขึ้นไปถ้าเกิดมีที่พักให้เขาก็ไม่มีไม่มีปัญหาเรื่องที่แม่ไก่จะเหยียบแตกแต่ก็จะมีปัญหาช่วงที่เขาฟักแล้วเราเขาเราจะไปดูว่าไข่มันโอเคไหมลูกไก่ออกหรือยังเนี่ยมันจะจิกเข้าที่เบ้าตาหรือจิกเข้าที่บริเวณหน้าเราได้นะครับ ถามว่าเคยมีเหรอ ถ้าคนเลี้ยงไก่นะครับผมแล้วทำล้าวทำหลังทำที่ไข่ให้เขา อยู่ระดับหัวเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเจอแน่นอนครับไม่จิกหัวก็หู ไม่หูก็ผมอะไรประมาณนี้เชื่อว่าทุกคนต้องเคยโดนนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับสูงเกินก็ไม่ดีนะครับต่ำเกินถ้าเป็นล้าวกว้างก็ไม่ดีประมาณไหนที่ดีนะครับผมหนึ่ง นะครับนี่คือบอกกันแบบตรงๆเลยนะครับทำอยู่บริเวณประมาณหน้าอกเราเนี่ยครับ บริเวณหน้าอกเราเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าหนึ่งเราจะสามารถนะครับเช็คได้ว่าไก่มันไข่มันเหยียบไข่แตกไหมไข่ออกหรือยังนะครับมันจะอยู่ในระยะสายตาที่เรามองห่างๆอย่างเงี้ยครับมือเราจะเอื้อมถึงพอดีมือเราจะเอื้อมได้ใช่ไหมครับจับได้การจับแม่ไก่หลบจับป้องกันตัวเราเองแล้วก็เลิกดูไข่ได้นะครับผมสองตัวเงินตัวทองมันไม่ถึงอยู่แล้วครับ ยิ่งสุนัขก็ไม่ถึงแน่นอนครับผมก็จะเป็นการปลอดภัยและเป็นระดับที่แม่ไก่เขาโดดขึ้นไป บินแบบว่าสบายๆเขาไม่ได้ไม่ต้องสำพึก คือถ้าเกิดสูงเลยหัวแล้วเมื่อไหร่เนี่ยแม่ไก่เขาต้องบินสุดสุดแรงครับแต่ถ้าเกิดอยู่ประมาณ อ่าบริเวณหน้าอกเราเนี่ยนะครับสูงขึ้นมานะครับบริเวณประมาณแนวแนวอ่าไหปลาร้าอะไรประมาณนี้คือเขาจะโดดขึ้น ขึ้นไปได้แบบสบายๆนะครับเขาก็ต้องไปเกาะขอบแล้วก็ค่อยๆลงไข่ลงเข้าไปในรังไข่ได้คือระยะที่มัน เอ่อน่าจะปลอดภัยที่สุดสำหรับไก่ด้วยแล้วก็สำหรับเราด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ คลิปนี้พี่ก็จะมาเล่าว่าเออทำรังไข่เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ บริเวณไหปลาร้า ไหปลาร้าเราเนี่ยก็กำลังพอดีนะครับผมจะสะดวกสบายต่อเราในการดูแลไข่ด้วย แล้วก็สะดวกสบายต่อแม่ไก่ด้วย แล้วก็ปลอดภัยสำหรับแม่ไก่ด้วยนะครับ พวกตะกรวดตัวเงินตัวทองสุนัขนกกาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ปลอดภัยนะครับ แล้วเราก็จะได้ผลผลิตที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วอยู่สูงประมาณหนึ่งอ่าอยู่สูงประมาณประมาณหัวไหล่เนี่ยก็อยู่ประมาณเมตรห้าสิบอะไรประมาณนี้นะ ก็จะปลอดภัยจากความชื้น นะครับ เวลาหน้าฝน อ่าหน้าความชื้นจากดินมันระเหยขึ้นมาเนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะปลอดภัยนิดนึงนะครับผมแล้วระดับ ความร้อนในอากาศเวลาหน้าร้อนเนี่ยอากาศความร้อนมันจะมันจะดันจากข้างล่างขึ้นข้างบนใช่ไหมคราวนี้ เราจะอยู่ประมาณกลางไงเราจะไม่อยู่กับพื้นเราจะไม่อยู่กับสูงเกินเราอยู่ประมาณกลางๆช่วงที่มันดันขึ้นมามันก็จะอากาศมันก็จะเบาบางในความร้อนมันก็จะค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับผมก็จะเป็นการระบายอากาศได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็มานั่งเล่าสู่กันฟังนะครับใครอยาก รู้เรื่องอะไรมีปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ปีกนะครับก็ทักทายถามไถ่เข้ามาได้นะครับก็พยายามจะทำคลิป นะครับตอบให้นะฮะสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย